นี่ เคยได้ยินตำนานเล่าขาน เกี่ยวกับพญาปอบหรือเปล่า ผู้ที่ใช้คุณไสยมนต์ดำ เพื่อครอบครองในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่กลับโดนอวิชชาชั่วช้าในร่างกายกลืนกินกลับเข้าไป จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพชในภพภูมิเดรัจฉาน แล้วเหมือนว่า จะมีใครสักคนแอบมองกูสินะ พวกเจ้าปรารถนาจะรู้ความลับของข้าเหรอ งั้นข้าจะรอดูว่าพวกเจ้า จะรู้เยอะหรือน้อยแค่ไหน <laughs>